คุณเชื่อไหมครับว่าวิดีโอนี้ผมตัดมาจากเจ้า ROG Xbox Ally เครื่องสีขาวเครื่องนี้นะครับ หลายคนคงจะสงสัยว่าเฮ้ยมันเป็นเครื่องเกมไม่ใช่เหรอ แล้วมันเอามาตัดต่อวิดีโอได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาทำให้ดูกันนะครับ
In a sea of the dying and shameless, a sea of the aimless. I don't wanna be one of the nameless. I'm a
สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาทดสอบนะครับ ตัดต่อวิดีโอผ่านทางเจ้า ROG Xbox Ally ดูนะครับ คือเนื่องจากว่าเจ้าตัวนี้มันเป็น PC handheld เนาะ เพราะฉะนั้นคุณสมบัติมันเนี่ยมันก็คือคอมพิวเตอร์นะครับ เรียกว่ามันก็เหมือนกับคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ทำงานหรือว่าใช้ เล่นเกมอะไรทั่วๆไปอะเนาะ แต่เพียงแต่ว่ามันถูกย่อขนาดให้มาอยู่ในตัวเครื่องที่มีไซส์แบบว่าสามารถพกพาได้แบบนี้เนาะ นะครับ ซึ่งต้องบอกว่า ด้วยความที่มันเป็น Windows เนี่ยมันก็ควรที่จะทำอย่างอื่น ได้นอกเหนือจากแค่เล่นเกมอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเขียนโค้ดบ้างละนะครับ แต่ว่าสำหรับวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาเน้นของเรื่องของการตัดต่อนะครับ เพราะว่าผมก็ต้องตัดต่อคลิปลงบน YouTube อยู่แล้วเนาะ ก็เลยอยากจะมาลองดูสักคลิปหนึ่งนะครับ ตัดจากเจ้าเครื่องนี้ดูว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็คลิปที่ออกมาเนี่ยมันสามารถเอาไปใช้ได้หรือเปล่านะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับ โอเคครับ ขั้นแรกนะ วิธีการก็คือว่าเราเนี่ยจะต้อง เสียบสายก่อนเลยแล้ว ผมจะต่อจาก เครื่อง ROG Ally นะครับ ซึ่ง ก็เดี๋ยวจะต่อขึ้นจอใหญ่ ก็ขั้นแรกนะครับ เราต่อ สายขึ้นจอใหญ่เนาะ แล้วก็ เปิดเป็นโหมด Windows นะครับ แล้วก็ คือต้องไอ้ตัว ของ Windows เนี่ยเขามี โปรแกรมที่สามารถเอาไว้ตัดต่อได้อยู่แล้วเนาะ ที่ผมลองใช้เนี่ยก็คือมันจะเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Clipchamp นะครับ เปลี่ยนภาษาก่อน เป็น Microsoft Clipchamp นะครับ ที่สามารถให้ใช้งานได้ฟรีๆเดี๋ยวต้องรอโหลดก่อนสักพักหนึ่ง พอเราเข้ามาที่ตัว Clipchamp แล้วเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่า โอเค ปิดเสียงก่อน ผมไม่แน่ใจนะครับว่าตัวปกติแล้วเนี่ย คนที่ใช้ Windows อยู่เนี่ยใช้โปรแกรม Clipchamp มาตัดต่อหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้มันฟรีเนาะ ผมก็เลย ขอหยิบตัวนี้มายกตัวอย่างแล้วกันนะครับ สมมุติว่าเราจะสร้างโปรเจกต์ใหม่เนี่ย เราก็คือ โอเค เราก็คือสามารถที่จะแบบ เลือกวิดีโอลงไปเนาะ แล้วก็ สามารถเอามาใช้งานตัดตรงนี้ได้เลยเนาะ คร่าวๆนะครับในการใช้งาน คราวนี้พอไปดู โปรเจกต์ ตัวที่ผมตัด คลิป Nintendo Switch เอาไว้นะครับ ปึ๊บ ตัวนี้ ในส่วนที่ผมคิดว่ามัน มีความยากของโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็คือ ไอ้ตรง Audio เนี่ย ถ้าปกติแล้ว ผมตัดอยู่ในโปรแกรม iMovie อ่ะมันจะเห็นเป็นเวฟนะครับ เป็นเหมือนคลื่นเสียงเนาะ เราก็จะรู้ว่าเราจะต้องตัดตรงไหนออก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูตรงนี้ครับ ถ้าเราสังเกตคลื่นเสียงเนี่ย ตรงเนี้ยว่างๆนี่มันคือไม่มีเสียงพูดเนาะ บางทีเราอาจจะ ตัดจังหวะที่ไม่มีเสียงพูดออกอะไรอย่างนี้เนาะ เวลาตัดคลิปนะครับ แต่คราวนี้ โปรแกรมเนี้ย ผมก็เพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะ คือมันจะไม่มีตัว audio wave ตัว sound wave ขึ้นมาครับ นอกจากว่าเราจะไปกดตรงนี้เนาะ detach ถ้ากด detach ปุ๊บ มันถึงจะทำตัว sound wave ออกมาให้นะครับ ซึ่ง มันชอบมีไอ้ตัวเนี้ยโผล่ขึ้นมาด้วยเนาะ สิ่งที่มันน่ารำคาญก็คือ พอหน้าต่างเนี้ยมันโผล่ขึ้นมาเนี่ยต้องกด reload นะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามัน จะให้ reload เพื่ออะไรนะ ทั้งๆที่ เราก็แก้อยู่คลิปเดียวนะ แต่ว่ามันบอกว่ามีการเปลี่ยนเวอร์ชันอะไรสักอย่างเนาะ ซึ่ง ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ แต่โอเคคร่าวๆผมว่ามันสามารถใช้งานได้นะ คือสามารถใช้ตัดต่อวิดีโอได้จริงๆนะครับ เพียงแค่ว่าบางทีเนี่ยมัน อาจจะมีเอ๋อบ้างอะไรบ้างเนาะ ซึ่ง เอาแค่ว่ามันไม่ได้กระตุกอะไรในการตัดเนี่ยผมก็ happy แล้วนะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างก็คือตัวโปรแกรมเนี้ยมันสามารถ Export ได้เป็นระดับ Full HD นะครับ ถ้าเราต้องการเป็น 4K เนี่ย จะต้อง เป็นพรีเมียมนะครับ หรือว่าเป็นOffice 365 ครับ ต้องมี Subscription ตัวนั้นเนาะ ซึ่ง ผมไม่มีนะครับ เพราะว่าปกติแล้วผมก็ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะโปรแกรมนี้ อันนี้แค่แบบมาลองว่า ตัว ROG Ally เนี่ยมันสามารถตัดต่อวิดีโอได้จริงๆหรือเปล่านะครับ ก็เลยมาลอง หาโปรแกรมตัดต่อใน Windows 11 ดู ซึ่งโปรแกรมเนี้ย Clipchamp เนี่ยมันเป็น built-in โปรแกรม built-in ที่มาพร้อมกับ Windows 11 อยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยมาลองใช้ดูเนาะ ซึ่งมันก็ใช้ง่ายนะ ดูใช้ง่ายกว่า iMovie ด้วยซ้ำแล้วยังมี AI ให้ด้วยนะ Suggest อะไรเงี้ยมีให้ด้วย แต่ก็ ยังใช้ ไม่ครบทุกฟีเจอร์หรอก ที่ผมมาลองใช้ AI เนี่ย กดแล้วมันยังดูไม่ค่อย work นะมัน อาจจะด้วยของเรามันภาษาไทยด้วยเนาะ พูดเป็นภาษาไทยมันก็เลยแบบ อาจจะไม่ค่อยตรงใจเราเท่าไหร่นะครับ เกิดความเอ๋อนะครับ ผมแค่ลากตัว Sound Effect เข้ามานะ ติด Buffering ยาวเลย ไหนลองลบออกดิ
รู้สึกว่าเมื่อยแขนไปนิดนะ
พอลบออกแล้วก็ได้ปกตินะ เดี๋ยวลองดึงเข้ามาใหม่ ชึบ ได้ไหม
แขนไปนิดนะ
โอเคได้นะ
ทีนี้อาจจะต้องยอมรับกันก่อนนะครับว่าด้วยความที่มันคอม
เหมือนมันแบบเออหน่อยเนาะ โปรแกรมเนี่ย หรือเป็นเพราะตัวสเปคของไอตัว ROG อะไรไม่รู้นะ โอเค ผมว่าผมโอเคคลิปนี้แล้วนะ ผมจะลองกด Export ดูนะ Nintendo Switch Lite เดี๋ยวผมจะแปะ label นิดนึงนะว่า คลิปนี้เนี่ยตัดจาก ROG Ally on เนี่ย ติดเอ๋ออีกแล้ว อาจำอันเนี้ย ไม่เข้าใจว่ามายังไง เนี่ยอีกละติดเอ๋ออีกละ ไม่รู้กี่ครั้งไอ้ติดเอ๋อเนี่ย ผมโอเคแล้วผมจะกด Export นะ Nintendo Switch Lite โอเคครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ สรุปว่าเจ้า ROG Xbox Ally เครื่องสีขาวปี 2025 เนี่ย เรียกว่าถ้าเราอยากจะใช้งานฟรีในโปรแกรม Clipchamp เนี่ย สามารถที่จะ Export ออกมาเป็นวิดีโอความละเอียดแบบ Full HD นะครับ แต่ผมคิดว่าถึงแม้ว่าเราจ่ายเงินแบบโปรเนี่ย ก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าตัวสเปคของมันเนี่ยสามารถที่จะตัดต่อวิดีโอแบบ 4K ได้หรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอาการกระตุกหรือว่ายังไงหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เรียกว่ามันสามารถตัดงานง่ายๆได้แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับมืออาชีพอะไรเนาะ ก็มันเป็นคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่นอกเหนือจากเล่นเกมเนี่ยมันก็ตัดต่อวิดีโอได้นะครับ ก่อนจากกันไปถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ